สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน เราทำมหาสนิทเพื่อ ประกาศข่าวดีเรื่องการวายพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ เพื่อไถ่มนุษย์ทั้งปวงได้สำเร็จแล้ว อัครทูตเปาโลได้พูดถึงพิธีมหาสนิทไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ว่า เพราะสิ่งที่ข้าพเจ้าถ่ายทอดแก่พวกท่านนั้น ข้าพเจ้าได้รับมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาทรยศพระเยซูเจ้านั้น พระองค์ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณพระเจ้าแล้ว ทรงหักและตรัสว่า นี่คือสิ่งที่เล็งถึงกายของเรา ซึ่งได้สละให้แก่ท่านทั้งหลาย จงทำเช่นนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงเรา เมื่อรับประทานแล้วทรงหยิบถ้วยขึ้นกระทำอย่างเดียวกัน และตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ ด้วยโลหิตของเรา เมื่อใดที่พวกท่านดื่ม จงทำเช่นนี้ เป็นที่รำลึกถึงเรา เพราะเมื่อใดก็ตามที่พวกท่านรับประทานขนมปังนี้ และดื่มจากถ้วยนี้ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าพวกท่านได้ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าจะถึงวันที่พระองค์เสด็จมา วัตถุประสงค์ของพระเยซูคือ ต้องการให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำที่ไม้กางเขนสำเร็จแล้ว คือข่าวดีได้ถูกกระทำให้สำเร็จครบถ้วนแล้ว เริ่มตั้งแต่การไถ่บาปให้เราจนหมดสิ้น การให้เราบังเกิดใหม่ มาสถิตอยู่กับเรา ให้เรามีส่วนร่วมในพระสิริ และมีชีวิตนิรันดร์เหมือนพระองค์ ให้เราเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ สะอาดเหมือนพระองค์ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้มาโดยเป็นของขวัญของประทานจากพระบิดา เป็นพระคุณโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่เหมือนกับพันธสัญญาเดิม ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ข่าวดีของพระเยซูคริสต์คือ เมื่อเปิดใจแล้วได้รับความรอดจากนรก ได้ย้ายจากอาณาจักรของความมืด ได้รับการบังเกิดใหม่มาเป็นลูกของพระเจ้า ได้รับชีวิตที่เป็นของพระเจ้าที่เรียกว่าชีวิตนิรันดร์ บริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากบาป ที่เรียกว่าผู้ชอบธรรม หรือคนดีโดยกำเนิด และได้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระเจ้าในสวรรคสถานร่วมกับพระเยซูคริสต์ และทั้งหมดนี้เป็นชีวิตที่เกิดใหม่ทันทีที่ได้รับความรอด เมื่อเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอด ชีวิตที่เกิดใหม่นี้ถูกซ่อนอยู่ในพระคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้เข้ามาผ่าตัด ย้ายเราออกจากอาณาจักรของความมืดมาสู่ความสว่าง โดยให้เรามาติดสนิทกับพระองค์ เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ โดยการบัพติศมาเราเข้าในพระคริสต์ตามโรมบทที่หก เมื่อเปิดใจก็ได้รับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในวิญญาณของเราทันที ได้นั่งอยู่ในสวรรค์ในโลกฝ่ายวิญญาณแล้ว สวรรค์จึงเป็นสถานที่ที่เราอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่สถานที่ที่เราหวังว่าจะไปอยู่ในอนาคต มนุษย์ทุกคนต้องอยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่งในโลกวิญญาณ ในอดัมหรือในพระคริสต์ พระเยซูจึงตรัสว่าจงอาศัยอยู่ในเรา จงเปิดใจให้แล้วเราจะเข้าไป ท่านลองคิดดูชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เมื่อท่านรับรู้ว่า ความจริงคือวิญญาณท่านนั่งอยู่กับพระเยซูในสวรรคสถานกับพระบิดาแล้วตอนนี้ ไม่ใช่รอคอยจะไปสวรรค์หลังจากความตายด้วยใจตุ้มๆต่อมๆ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สองถึงหกได้บอกว่า ซึ่งท่านเคยทำเมื่อดำเนินชีวิตตามวิถีของโลกนี้ และวิถีของเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นวิญญาณที่บัดนี้ทำการอยู่ในบรรดาผู้ที่ไม่เชื่อฟัง ครั้งหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตร่วมกับพวกนั้น บำเรอตัณหาแห่งวิสัยบาปของเรา สนองความอยากกับความคิดของมันตามวิสัย เราจึงควรแก่การพระพิโรธเหมือนคนอื่น แต่เนื่องด้วยความรักใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม จึงทรงให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ แม้เมื่อเราได้ตายแล้วในบาป คือท่านทั้งหลายได้รับความรอดโดยพระคุณ และพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ พระเยซูจึงย้ำยืนยันให้เราทำมหาสนิทบ่อยๆ เพื่อรำลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้สำเร็จแล้ว เพื่อจะได้ไม่ลืม เพื่อจะได้ประกาศข่าวดีนี้กันต่อๆไปในคนรุ่นต่อๆไป จนกว่าพระองค์จะกลับมาอีกครั้ง พระเจ้าอวยพรครับ